แม่ไม่มีเงินซื้อลูก คือตอนนั้นค่ะ มีความรู้สึกแบบ แค่ย้อนกลับไป จากวันนี้จนถึงวันนั้น วรุตาก็ยังอดที่จะร้องไห้ไม่ได้ ส้มโอในสวน นี่เลยค่ะลูกนี้ เหลืองอ๋อย น่าจะสุกแล้วนะคะ ถ้าสภาพเขาเป็นแบบนี้ คั่วแบบอย่างเหนียวเลยค่ะ แล้วต้นนี้นะคะ วรุตาจะบอกว่าเราซื้อต้นมาเป็นต้นมะกรูด แต่กลายมาเป็นส้มโอไปได้ยังไง เพราะว่าเขาเอาต้นโอเป็นฐาน แล้วเอาส้มเอาใบมะกรูด ต้นมะกรูดมาเสียบยอด สุดท้ายยอดตายต้นอยู่ก็เลยกลายมาเป็นส้มโอ เป็น ก็เรียกว่าเป็นประวัติของส้มโอต้นนี้ แล้วส้มโอต้นนี้จะเป็นส้มโอรสชาติเปรี้ยว แล้วก็เนื้อเขาจะเป็นสีชมพู เดี๋ยวไปชิมกันเลยค่ะ โอ้ย ล่วงล่วงล่วงเลย โอ้ยเนื้อนิ่มมาก แต่อีกฝั่งนี้ทำไมแข็งจังเลยคะเนี่ย เป็นต้นที่ไม่ค่อยได้บำรุงเขาเท่าไหร่ ฝั่งนี้นิ่ม ฝั่งนี้แข็ง ดูตูดเขาก็เริ่มแบบ เริ่มนั่น ไปแกะกันเลยค่ะ เป็นอะไรเซาอยากกินส้มโอกับเขาด้วยเหรอหืม เป็นไรลูก ตอนนี้เขามีลูกเล็กอยู่2ลูกด้วยกัน ส่วนต้นนี้ แฟนได้กินไปก็บอกว่าเป็นส้มโอที่อร่อยมาก ตอนนี้เขาก็มีลูกเล็กอยู่2ลูกด้วยกัน ส้มโอกว่าเราจะได้กินต้องใช้เวลานะคะ ลูกนี้แล้วก็ลูกนี้ค่ะ ส่วนต้นนู้นยังไม่เคยได้กินผลเขาเลยค่ะ หอมมาก เนื้อเขาจะเป็นสีแบบนี้ คือบางส่วนเขาเหมือนกับเขาจะก็เรียกว่าแห้งน้ำนะคะ ก็เลยทำให้เขาผิวเป็นแบบนี้ เปรี้ยวปากอีกแล้ว เหมือนส้มโอทับทิมสยามเลยค่ะ เนื้อแดงๆ รสชาติ หวาน หวานนำ เปรี้ยวนิดๆ อร่อย ไม่คิดว่า ส้มโอที่เราได้มาด้วยความไม่ตั้งใจ ได้มาแทนแบบนี้ก็ไม่เสียใจเลยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นส้มโอที่ทนมาก แล้วสุดท้ายผลของเขาก็อร่อยด้วย ตอนนี้เริ่มรู้แล้ววรุตาก็เลย บำรุงเขานิดนึงค่ะ ลูกเขาออกมาอีก อยากให้เขาได้มีแบบกำลังใจในการโต อร่อยอ่ะ อร่อย ถ้าเกิดเราจะเอาไปยำก็ได้นะคะ เอาไปยำส้มโอ เอาไป ยำ เอาไปทำเป็นน้ำพริกได้หมดเลย อร่อย วรุตาก็ต้องขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับวรุตาด้วยดีเสมอมานะคะ เจตนาในการทำคลิปย้อนรอยอดีตของวรุตาไม่ได้มีเจตนาอื่นใดเลย นอกจากจะบอกทุกๆคนว่า ทุกคนมีอดีตที่มันเจ็บปวด เพียงแต่ว่าเราจะข้ามผ่านมันได้อย่างไร เมื่อข้ามผ่านมาแล้ว เราก็จะ ยืนอีกจุดจุดหนึ่งได้ จุดที่เราก็เรียกว่า หลุดพ้นเปรียบเสมือนกับบัวที่มัน ลอยเหนือพ้นน้ำ ชีวิตของเราก็จะเป็นชีวิตที่สดใส และจะทำให้ชีวิตของเราเข้มแข็งและก็แกร่งมากยิ่งกว่าเดิมค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามย้อนรอยอดีตของวารุตา กว่าจะมาเป็นวารุตาชีวิตเรียบง่ายในวันนี้ต้องผ่านอะไรมาบ้าง แล้วก็ต้องดีใจมากๆเลยค่ะสำหรับน้องที่เห็นวรุตาเป็นตัวอย่างพร้อมกับมีแรงกำลังใจในการฮึดสู้ วรุตากำลังจะบอกอีกทีนะคะว่าชีวิตของเรา เราเป็นผู้ลิขิตเอง ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราอยากจะได้อะไรแบบไหนก็ตามจงวาดฝันแล้วก็ฝ่าฟันมันไปให้ถึงค่ะ แล้วก็มีคอมเมนต์ของน้องคนหนึ่งที่วรุตาอยากจะ มาพูดในวันนี้ เพราะว่าฟังคอมเมนต์ของเธอแล้วทำให้น้ำตาของวรุตาเอ่อขึ้นมาอีกครั้ง นั่นก็คือของน้องอาทิ เธอเขียนมาว่าเมื่อสมัยที่ดูคลิปพี่วรุตาพูดเรื่องนี้หลายปีก่อน น้องดูพี่พูดเรื่องอดีตว่าทำอย่างไรถึงจะเอาลูกสาวมาอยู่ด้วยได้ ร้องไห้เลยแหละ แต่พอมาฟังคลิปที่บอกว่าลูกสาวมาอยู่ด้วยแล้วลำบาก แต่น้องอดทนมาก ไม่มีรองเท้าใส่เวลาหิมะตก น้องนี้ร้องไห้เลยสงสารน้องสงสารพี่วรุตา แต่ก็ทำให้น้องมีกำลังใจที่ได้ดูคลิปพี่วรุตามาเรื่อยๆ ขอบคุณพี่สาวอีกหลายๆ ครั้งสำหรับการทำคลิปแชร์ประสบการณ์ชีวิตที่ดีแบบนี้ พี่ก็ต้องขอบคุณน้องอาทิมากๆเลยนะคะ ที่คอยให้กำลังใจพี่ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านด้วยค่ะ ที่ให้กำลังใจวารุตา ไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันแล้วก็รวมถึงอนาคตนี้ด้วย ที่ทำให้ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งได้มีแรงสู้แล้วก็ได้มายืนจนถึงจุดนี้ พูดถึงเรื่องลูก อดีต ยอมรับเลยนะคะว่าเขาอดทนมาก วรุตานึกถึงตอนที่หิมะตก แล้วรองเท้าเขามันเป็นรองเท้าที่ไม่ใช่รองเท้าสำหรับใส่ตอนหิมะตก มันเป็นรองเท้าธรรมดาที่ใส่ในหน้าร้อน แล้วพอไปเจออะไรแข็งๆ พื้นรองเท้ามันก็แตก แล้วน้ำมันเข้า พอเข้าแล้วความเย็นมันก็เข้า น้ำก็เข้า เท้าเขา จะก็เรียกว่าซีดเหมือนกับ ที่เท้าเราโดนเจอน้ำเยอะๆ แล้วจะหนาวเย็นมาก เขาก็บอกแม่รองเท้าหนูเปียกน้ำ หนูขอซื้อรองเท้าคู่ใหม่ได้ไหม ซึ่งวรุตาก็บอกเลยว่าตอนนั้นคือ แม่ไม่มีเงินซื้อลูก คือตอนนั้นน่ะ มีความรู้สึกแบบ แค่ย้อนกลับไป จากวันนี้จนถึงวันนั้น วรุตาก็ยังอดที่จะร้องไห้ไม่ได้ คือมันไม่ได้ร้องไห้ด้วยความลำบากของตัวเอง แต่ร้องไห้ด้วยความสงสารลูกว่าเราไม่สามารถแม้กระทั่งจะซื้อรองเท้าให้ลูกได้ และจากวันนั้นจนถึงวันนี้ จากเหตุการณ์นั้นนะคะ ลูกสาวปัจจุบันของวรุตาก็อายุ 27 ปีแล้ว เขากำลังจะเรียนต่อปริญญาโท เขาก็เอาเหตุการณ์นั้นไปบอกกับพ่อของแฟนเขาว่าอดีตหนูแม้กระทั่งรองเท้าจะใส่หน้าหิมะยังไม่มีเลย พ่อแฟนก็บอกว่าเธออายไหมที่เธอไม่มีแม้กระทั่งรองเท้าจะใส่ ก็บอกว่าถ้าฉันมาเล่าให้เธอฟังแบบนี้ เธอคิดว่าฉันอายเหรอ ฉันไม่เคยอายเลยกับอดีตของฉันที่มันแสนจะลำบาก แต่ฉันกลับภาคภูมิใจที่ฉันได้มาอยู่จนถึงทุกวันนี้ มันทำให้ฉันเข้มแข็ง เวลาเรามองย้อนกลับไปแล้วมันทำให้ความรู้สึกของตัวของวรุตาเองรู้สึกเศร้าในความเป็นแม่ของเราที่เราทำให้ลูกไม่ได้ เราเอาเขามาและกลับทำให้เขาลำบาก แต่ความลำบากมันกลับสอนให้ลูกแล้วก็วรุตากลับเข้มแข็งมากขึ้น เหมือนเราผ่านการกระแทกกระทัน เราผ่านการเหมือนชุบโดนทุบโดนตีมา จนทำให้ชีวิตของเราเข้มแข็ง ตั้งแต่ที่วรุตาได้ผ่านเหตุการณ์แบบนั้นมานะคะ คือแม้กระทั่งตัวของลูกเอง ตัวของวรุตาเอง จิตใจของเราสองคนไม่เคยยอมท้อหรือถอยหรือยอมแพ้กับอุปสรรคใดๆทั้งสิ้น เราขอสู้ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราเคยผ่านมาแล้ว ไม่ใช่เราไม่เคย เราเคยผ่านมาแล้ว หนักหนาขนาดไหน เราก็เคยมาแล้ว แล้วอุปสรรคที่จะขวางอยู่ตรงหน้า เราจะยอมแพ้ได้เหรอ มันไม่ใช่วิสัยของเราแล้ว ก็จากวันนั้นถึงวันนี้ วรุตาเมื่อได้ฟังคอมเมนต์ของน้องอาทิตย์นะคะ ก็อดที่จะร้องไห้อีกไม่ได้ ร้องไห้ที่ลูกอดทนได้มาจนถึงทุกวันนี้ วันที่เขาสามารถยืนด้วยลำแข้งของเขาอย่างมั่นคง แล้วก็อย่างภาคภูมิใจในความเป็นตัวตนของเขาที่ได้ถูกหล่อหลอมมาจากดินแล้วยืนได้สองขาของเขาอย่างมั่นคง อันนี้คือวรุตาภาคภูมิใจมากๆเลยค่ะ จากเหตุการณ์หลายๆอย่างวรุตาก็เลยอยากจะบอกกับทุกๆท่านว่า ชีวิตของเราไม่มีใครเลยที่ได้อะไรมาโดยแบบง่ายดายไม่มีเลย มีแต่จะฝ่าฟันกันมาทั้งนั้น ฉะนั้นเวลาจะมองใครที่เขาประสบความสำเร็จ จงมองอดีตของเขาค่ะ มองอดีตของเขาว่าอดีตของเขาเคยผ่านอะไรมาบ้าง เขาสู้อย่างไร แล้วเขาทำอย่างไร ทำไมเขาถึงได้มายืนอยู่ตรงนี้ได้ วรุตาอยากให้ทุกคนมองแบบนั้น แล้วเมื่อยามใดที่เรามีปัญหาจงมองอดีตของเขา แล้วก็หันมามองความสำเร็จของเขาเพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจสู้เหมือนกัน เพราะว่าในโลกนี้นะคะ ไม่มีอะไรที่จะมีแต่ด้านดี ด้านเสียก็จะรอ เพราะทุกสิ่งอย่างมีสองด้านเสมอ แล้วแต่ว่าเราจะทำอย่างไรเมื่อด้านเสียมา แล้วเราจะยินดีอย่างไรกับเมื่อด้านดีมา ทุกข์และสุขปะปนกันไปเสมอ แล้วเราจะใช้ชีวิตอย่างไรของเรา ให้มีความสุขในทุกๆด้านในทุกๆเวลา ไม่ว่าเวลานั้นจะเป็นเวลาที่มีแต่สุขก็ตาม หรือเวลาตอนนั้นเราจะมีแต่ทุกข์ก็ตาม วรุตาก็ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านอีกครั้งนะคะ ทุกๆคอมเมนต์ที่ส่งมาให้กำลังใจวรุตา ที่ส่งมาให้ขอให้คุณงามความดีจงส่งผลให้ทุกๆท่านได้มีแต่ความสุข ไม่ว่าความสุขทางกายทางใจรวมถึงความสุขทางด้านเงิน ไม่ว่ายามหลับหรือยามตื่น ขอให้ทุกท่านจงมีแต่โชคมีชัยตลอดไปค่ะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าว่าจุดเริ่มต้นของการเก็บขวดของวารุตาเป็นแบบไหนอย่างไร อย่าลืมคอยติดตามกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย